สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ โอเคสนุกสนานมากเลยทีเดียวเนี่ยขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน เอ็น เอส ที Fair Thailand สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพบกับดิฉันนะคะ เอ็ม ซี Ruby ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะ แต่ว่ามากับพี่มาตินและผองเพื่อน เย้ โอ้โห เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ น้องๆสามารถมาร่วมถ่ายภาพกันได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะภายในงานของเราเนี่ยสนุกสนานครึกครื้นมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีหลากหลายบูธที่น่าสนใจพร้อมกับกิจกรรมต่างๆ มากมายนะที่จะเสริมสร้างทักษะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ มีทั้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีกันด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่มาตินนะคะไม่ได้มาคนเดียวนะ แต่ว่ามีของเพื่อนมากันแบบนี้ แน่นอนว่าเราก็จะมีแบบ music น่ารักน่ารักให้กับทุกท่านนะคะ ได้ร่วมจอยกันมา dance กันด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับท่านใดนะที่อยากจะมาถ่ายรูปนะคะกับของเพื่อนของพี่พี่มาตินนะคะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้เลย แล้วก็มาร่วมเต้นร่วมสนุกกันได้
มาแล้วมาอีกแล้ว มหกรรมวิทย์ปี หกเจ็ด ปีนี้ยิ่งใหญ่สำรวจมหานครทะเลทราย พบกับความฉลาดเหนือมนุษย์ของ เอ ไอ มหกรรมวิทย์ หกเจ็ด เปิดประสบการณ์ใหม่เรียนรู้สนุกสนานไปกับโลกกว้างใหญ่เฮ้สร้างแรงบันดาลใจวิทยาศาสตร์ล้ำสมัยก้าวสู่อนาคตใหม่ด้วยมือเรา
มาถึงกันแล้วนะคะกับอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือโซนกิจกรรมของชิงช้าสวรรค์ต้องบอกเลยว่าโซนนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมโซนนี้เนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะพี่ๆพนักงานเนี่ยที่คอยดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวเพื่อความปลอดภัยนะคะ และนอกเหนือจากนี้ค่ะ แน่นอนว่าการขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็จะให้ผู้ปกครองนะคะ อยู่กับน้องๆค่ะ ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีเวลาเนี่ยพูดคุยกันค่ะ ด้านบนเลย ใครนะที่อยากจะเข้ามาในโซนกิจกรรมโซนนี้นะคะ จะเข้ามาถ่ายรูปหรือมาร่วมกิจกรรมก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ฮเก้าค่ะ เดินตรงมานะคะ อยู่หน้าประตูฮเก้าเลยนะคะ เข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งโซนนี้นะเป็นโซนที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ไปดูอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอีกหนึ่งโซนนะคะที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะ ได้แวะมาที่ชิงช้าสวรรค์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วอยากจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของความสนุกแล้วล่ะก็ ต้องโซนนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นโซนนะคะบูธของนี่ค่ะสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้สวัสดีค่ะโอ้ขออนุญาตนะคะ วันนี้
โอ้โฮ
ลูกมี่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่ว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะที่จะมาให้ความรู้และคำแนะนำค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับ โคนัน อภินันท์จันทานะครับ ผมก็อยู่ที่ววนี่แหละนะครับ หรือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไท
ว้าว
ย <laughs> นี่เลยครับ
อ่า
ซึ่งปีนี้เนี่ยนะฮะเราก็มีธีมงานของเราครับนี่
ค่ะ
ทิสของ Inspiring Science for the Next Gen นะฮะ
อ่า
ซึ่งแน่นอนครับตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ในปีนี้ครับ เรามองเห็นว่าอนาคตเนาะ เราใส่ใจต่อคนรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา แล้วก็คนที่มีความรู้ความเข้าใจและให้ความสำคัญต่อวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับภายในกิจกรรมของเราเนี่ย ภายในบูธของเราววมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับมีกิจกรรมมากมายเลยเดี๋ยวจะพาไปชมกันดู
อ่าได้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
ครับผม
น่าสนใจมากเลยทีเดียวดูแบบหูเทคโนโลยีแบบไฮเทคมากอย่างโซนนี้จะเป็นอะไรคะ
อ่านี่ ใช่ คือจริงๆทั้งหมดน่ะจะมีอยู่ประมาณสามโซนด้วยกันครับ ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่าให้น้องๆที่เข้ามานะฮะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตารางธาตุ
ค่ะ อ่า
ว่าแบบคือเราเราเคยเรียนเนาะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ว่าแบบตารางธาตุมีธาตุอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักร่วมสนุกกันนะเนี่ยแต่ก็จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรร่วมสนุกเป็นรอบๆไปนะครับผมแต่ตอนนี้น้องๆเนี่ยแต่ละคนก็กำลังหาข้อมูลซึ่งเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมครับตามหาขุมทรัพย์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แห่งความรู
แห่งความรู้อ้่า
อันนี้คือต้องทำยังไงคะ
คือเข้ามาปุ๊บเขาจะได้ใบนี้ใบเปล่าๆ
ค่ะ
แล้วน้องๆเนี่ยอาจจะเป็นผู้ปกครองมาช่วยก็ด้วยก็ได้แล้วก็ไปหาจุดที่หนึ่งจุดที่สองทั้งหมดเลยหกจุดด้วยกัน
ค่ะ
ครับแล้วเขาก็จะไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ไปเขียนมาว่าเราสรุปได้อะไรหัวข้ออะไรบ้าง
อ๋อ
แบบนี้เป็นต้นซึ่งมันก็จะมีแบบให้ให้เราได้เรียนรู้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกมร่วมสนุกในในในบูธของเรานอกจากนี้ครับเราก็จะมีเป็นตรงนี้เลย
ค่ะ อ๋อค่ะ ด้านนี
อาหารแนวให้ม่
เป็นอย่างไรเอ่ยอุ๊ยน่ารับประทานมากเลยอ่ะ
อาหาร อ่าเป็นอาหารแนวใหม่ที่ตอบโจทย์กับเทรนด์คนรุ่นใหม่เลยครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าในยุคปัจจุบันเราเริ่มให้ความสำคัญต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งอาหารโฟร์แมปเนี่ยเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่คนที่ ท้องอืดท้องเฟ้อหรือโรคที่เป็นโรคที่สำคัญคือโรคลำไส้แปรปรวน
ค่ะ อ่าใช
คราวนี้ตรงนี้คือผลงานของนักวิจัยววเราเองครับคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาเรียกเหมือนกับเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคลำไส้แปรปรวน
่ ค่ะ อ่าแต่ว่าจริงๆคือไม่จำเป็นว่าต้องป่วยแต่ว่าเราก็สามารถทานได้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
นั่นเอง ไม่ต้องก็ได้ ใช่ ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
โอ้ถือว่าดีมากๆเลยเห็นแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีค่ะอ่าเดี๋ยวเราไป
<laughs>
move นะคะไปอีกหนึ่งจุดบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ก็จะมีหลากหลายจุดขออนุญาตพาไปตรงนี้ดีกว่าอีกส่วนอีกโซนนี้จะเป็นโซนที่สำคัญมากๆครับ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของทัชวิทย์
ค่ะ
เป็นการส่งเสริมสำหรับโครงการพัฒนาต้นแบบบัณฑิตปริญญาเอกครับ
ด้านนี้เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นเป็นโครงการที่ในปีนี้เราให้ความสำคัญมากๆกับเรียกสั้นๆว่าโครงการทัชวิทย์ซึ่งววเองได้รับทุนจากวชครับ
นี่ ค่ะ ค่ะ
ในการร่วมกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนาหรือเขาเรียกอะไรเหมือนแบบผลักดันให้เกิด บุคลากรที่มีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมควบคู่กันไปด้วยนะครับโดยร่วมกับทางมทรหรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีธัญบุรีคลองหกนั่นเองครับด้านสาขาชีวภาพ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเราก็จะได้ผลิตเขาเรียกว่าเหมือนผลผลิตที่ที่เป็นนักวิจัยหรือคนรุ่นใหม่ที่เป็น มหาบัณฑิตหรือคนที่มีศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยนั่นเอง
ค่ะ สุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งจุดบ้างดีกว่า
ครับ
จุดนี้คือเอาไว้ถ่ายรู่ปใช่ไหมคะ
นี อันนี้ถ่ายรูปน้องๆสามารถเช็คอินถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งให้น้องๆนี่
อา ค่ะ
New Next Gen ของเราครับมาถ่ายภาพร่วมกันได้
อามีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมภายในบูธนี้ไหมคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนเลยครับเราอยู่ในงานเดินเข้ามาฮเก้าเจอบูธของววนะครับผมแน่นอนเลยมีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆได้ร่วมสนุกกันมากมายไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับสิงหาคมนี้เลยครับมาเรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยการมีผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่นี่ครับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากนะคะถือว่าได้ความรู้กันเพิ่มเติมไปอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับ
จะบอกว่าบูธนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งบูธนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งบูธนะคะที่รอกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าหลายๆท่านนะคะที่วันนี้นะคะมาภายในงานของเรานะคะ รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงอะไรนะ อาหารใช่ไหมที่ดีต่อสุขภาพอาแน่นอนค่ะว่าเราก็ยังมีอีกหนึ่งบูธที่รอกันอยู่เลยนะคะเกี่ยวกับอาหารเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาให้ความรู้คำแนะนำเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของสอวช ค่ะ สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในบูธของเราในวันนี้นะคะ ก็จะให้น้องๆได้มาทำความรู้จักกับสอวช มากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มต้นจากบอร์ดด้านนี้ก่อนเลย เผื่อว่าน้องๆอยากรู้จักกับหน่วยงานของเราสามารถมาดูเส้นทางได้ว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเลื่อนดูมาได้เรื่อยๆเลย
อา
หรือว่าอยากดูเป็นวิดีโอที่แนะนำสอวช ก็สามารถเปิดดูได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันดีกว่าว่าภายในบูธของสอวช เรามีกิจกรรมอะไรในปีนี้ให้น้องๆได้มาร่วมสนุกกันบ้าง ด้านนี้เลยค่ะ
อาดีเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปชมสักหน่อยนะโอ้โฮทางด้านนี้คือจะบอกว่า
อ่ามาเลย นี
อันนี้เป็น่อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นโอมากาเสะ Future Food
ว้าวอย่างไรเอ่ย
อ่า เป็นรางสายพานเพราะว่าธีมของทางสอวช ของเราในปีนี้นะคะ ก็จะเป็น Taste of the Future Food นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ให้น้องๆมารู้จักกับอาหารแห่งอนาคต ซึ่งหลายคนน่าจะสงสัยกันว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องใส่ใจในเรื่องของอาหารแห่งอนาคต เพราะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้นะคะ สังคมของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคที่เป็น สุขภาพมากยิ่งขึ้นแล้วน้องรูบี้ใช่ไหม่เดี๋ยวนี้เวลาจะทานอะไรเราเลือกอาหารสุขภาพถูกต้องไหม
อาใช ใช่ค่ะ <laughs>
อ่าหรือว่าหลายคนนะคะก็ต้องทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นอันดับ สิบสี่ ของโลกที่ส่งออกอาหารไปทั่วโลกเลย หลายคนสนใจเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารการกินมากยิ่งขึ้น เราเลยอยากให้น้องๆรู้จักกับอาหารแห่งอนาคตมากขึ้นผ่านทางสายพานโอมากาเสะตรงนี้
ค่ะ อา
ซึ่งในสายพานของเราเดี๋ยวจะให้เข้ามาดูกันนิดนึง
ค่ะ
จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ทางสอวชของเราเนี่ยมีการผลักดันนโยบาย ให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถแปรรูป โดยใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆทำการแปรรูปจากสินค้าที่เป็นวัตถุดิบทั่วไปนี่แหละ ถ้าเราเห็นเนี่ยอะอย่างข้าวข้าวทั่วไป
ค่ะ ข้าวสาลี
ถ้าขายก็จะกิโลกรัมละประมาณแบบ
ข้าวสาร
ห้าสิบ หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ แต่ถ้ามีการแปรรูปขึ้นมาเป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นใส่ประโยชน์เข้าไปวิธีการทานต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทำให้ทานง่ายมากยิ่งขึ้น จะทำให้เพิ่มมูลค่าของสิ่งของเหล่านี้ได้ เป็น future food ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะแบ่งออกเป็นถึง
อา ค่ะ
สี่ ประเภท แต่ว่าเดี๋ยวจะพาน้องๆไปรู้จักอีกมุมหนึ่งโซนด้านนี้จะเป็นโซนที่ให้น้องๆมาเล่นเกมกันค่ะ จะมีเกมด้วยนะ
มีด้วยเหรอโอ๊ย
ใช่เลยจะเป็นโอมากาเสะ Future Food บิงโกอ่า
ว้าวอย่างไรเอ
เดี๋ยวขอเบิก่ใบบิงโกนิดนึงชะแดมนี่เลย
ย
ใบบิงโกของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าน้องๆเข้ามาใช่ไหมคะ หน้าจอด้านหลังเนี่ยจะมีรูปอาหารที่เป็น
ค่ะ
future food ทั้งหมดทั้งตัววัตถุดิบต้นน้ำรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลายน้ำด้วย ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นรูปอะไรที่ตรงกับใบบิงโกของน้องๆ ก็แค่กากบาทลงไปอ่า
อ๋อ
ซึ่งถ้าหากได้เป็นแนวแบบว่า ห้า ห้ารูปเรียงกัน แนวตั้งเต็มเต็มแถว
ค่ะ แนวตั้งแนวนอน
แนวนอนเต็มเต็มแถวแบบนี้ทะแยงมุมซ้ายทะแยงมุมขวาใครที่บิงโกคนแรก จะได้รับไปเลยเป็นกระเป๋าจากทางสอวช นี
เป็นกระเป๋าผ้าสวยมาก
่ ดูดีพรีเมียมมากทุกคนให้ดูเลยนี่อ่า
อันนี้ฉันเล่นคนเดียวได้เลยไหมคะ ดิฉันอยากได้กระเป๋า <laughs>
ต้องแบบว่าต้องมาพร้อมกันลงทะเบียนตามรอบในแต่ละวันนะคะหนึ่งวันก็จะมีทั้งหมด
ได้
สี่ รอบ
สี่รอบมีรอบกี่โมงบ้างคะ
ให้เล่นบิงโกได้ จะมีรอบในช่วงเช้าก็คือเก้าโมงสี่สิบ
ค่ะ
อีกหนึ่งรอบนะคะก็จะเป็นรอบเวลาบ่ายโมงตรงบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงเย็น
ค่ะ อ๋อ
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดมาหาเราที่บูธสอวชนอกเวลาตรงนั้น
ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเดี๋ยวไปด้านนี้กันดีกว่าได้เลยมาได้เลยด้านนี้
ค่ะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไปชมกันว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากบิงโกแล้วนะคะ คือกิจกรรมอะไรค่ะ
นี่เลยน้องรูบี้เขาจะมีแบบว่ามาสคอตของทางสอวชของเรา นั่นก็คือพี่โพลี่
ค่ะ พี่โพลี่
เป็นพี่หมีใช่ เป็นพี่หมีซึ่งน้องๆชอบกันมากๆ เราจะมีกิจกรรม paint ระบายสีพี่หมี
ค่ะ
ตัวอย่างคือด้านนี้เลยค่ะ นี่เลย
อันนี้คือเป็นผลงานของน้องๆด้วยไหมคะ
ใช่เลยน้องๆทำเอาไว้ให้กับพี่ๆนะคะ ก็ตั้งโชว์กัน
สวยมาก
เวลามาลงทะเบียนกับเราเนี่ย เราจะมีรอบในแต่ละวันทุกๆครึ่งชั่วโมง ก็จะมีรอบหนึ่งรอบรับทั้งหมด
ค่ะ
สิบสอง คนจะได้รับเป็นอุปกรณ์แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปนั่งทำด้านใน ตอนนี้มีน้องๆกำลังนั่งทำกิจกรรมอยู่นะคะ ด้านในตรงนี้เลยนี
อา
่
ก็คือเขาจะมีอุปกรณ์ให้ หนึ่ง ชุดนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปนั่งโซนด้านในได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วอย่างแต่ละรอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีรอบไหนบ้างคะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงตรงไปจนถึงประมาณ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาทุกๆครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
มีทุกรอบเลย ทุกๆครึ่งชั่วโมงสามารถที่จะมารับคิวได้ รับคิวจะมีสติ๊กเกอร์แปะแปะให้น้องๆแบบนี้ สิบสอง คนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตรงเวลาก็คือมาตามนี้ได้เลยอ่าสมมุติเราได้คิวในรอบแบบว่าบ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงยี่สิบห้าก็มารอคิวได้แบบนี้
ค่ะ อ๋อก็ถือว่าแบบน้องๆก็เลือกในส่วนของช่วงเวลาได้เลยนะคะ ก็มีทั้งเกมบิงโกด้วยนะคะ เราก็จะมีการ paint ระบายสีน้องหมีตรงนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรา move ไปด้านนี้นิดนึงแล้วกันนะคะ อยากจะบอกว่าบูธเนี้ยเป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะให้แบบเชิญชวนน้องๆหน่อยดีกว่านะคะ ที่ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะบูธนี้เข้ามามีอะไรบ้างหรือว่าน่าสนใจอย่างไรค่ะ
จริงๆอยากให้เข้ามาโซนตรงนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ ที่เป็นข้อมูลของทางสอวชของเราด้านนี้เนาะ
ได้เลย ได้
มามาด้านนี้นิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
คือหลายคนสงสัยว่าทำไม
ค่ะ
พี่ๆทางสอวชถึงใส่ใจในเรื่องของอาหารแห่งอนาคต เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบง่ายๆในประเทศไทยของเราที่ราคาอาจจะแค่กิโลกรัมละหลักสิบหลักร้อยให้เป็นวัตถุดิบที่สามารถขายในราคาที่แพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อา
เพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ค่ะ
ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆในประเทศของเรา ซึ่งทางสอวชของเราเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการผลักดันนโยบาย
ค่ะ
ให้เกิดผลิตภัณฑ์เหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งหลายคนไม่ทราบว่าจริงๆแล้วอาหารแห่งอนาคตในปัจจุบันสร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยนี่ค่ะ กว่า สามแสนล้านบาทต่อปีนะ
โอ้โฮ
มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆอยากทำความรู้จัก อยากได้ความรู้เรื่องนี้สามารถที่จะมาดูบอร์ดข้อมูลกันที่บูธของเราได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะแนะนำให้รู้จักว่าอาหารแห่งอนาคตหรือว่า Future Food จะมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอาหารเพื่อสุขภาพ หรือว่าจะเป็น medical food อาหารเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือก รวมไปถึงโปรตีนทางเลือก แล้วก็อาหารที่เป็นอินทรีย์ออร์แกนิกต่างๆด้วย สนใจก็แวะมาที่บูธของสอวชได้นะคะ
โอเค ขอบพระคุณมากนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ ไปถึงอีกหนึ่งบูธกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาพูดถึงอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเน้นทั้งในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็การเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะคะ แล้วก็อาหารค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะมาถึงอีกหนึ่งบูธนะคะ ซึ่งบูธนี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นบูธที่เหมาะกับสายซิ่งของเรามากๆเลยกับบูธวิ่งซิ่งสายนั่นเองนะคะ ซึ่งบูธนี้นะคะเป็นกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวให้กับอ่าผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ วันนี้เราก็ยกสนามจากระยองนะคะ มาไว้ที่เมืองทองธานีกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนามจากระยองมาเมืองทองเป็นไงบ้างนะคะอ่าตามมาเลย
นี่โอ้โห เป็นแบบเหมือนสนามแข่งจริงๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
มีจุดนี้จะเป็น
จุดนี้นะคะจะเป็นสนามจำลองนั่นเองนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะให้น้องๆได้แบบมาเล่นได้เลยสำหรับรถบังคับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเล่นได้เลย ใช่ค่ะเป็นรถบังคับนะคะคันใหญ่คันเล็กนะคะ แล้วก็เรา present สนามนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะ ว่าผู้เชี่ยวชาญสนามเนี่ยเขาอยาก present อะไรบ้างนะคะพบกั้บพี่นิกกี้เลยนะคะ
อ่ะได นะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมเจษฎาบ่อทรัพย์นะครับนักวิทยาศาสตร์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับสังกัดกลุ่มงานนวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติครับผม
ว้าว อย่างบูธนี้อะค่ะ จะเป็นบูธที่เกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วบูธนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับสนามทดสอบอันใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ
ที่เป็นสนามทดสอบเอ่อยานยนต์อัตโนมัตินะครับที่อยู่ที่วังจันทร์วาเล่จังหวัดระยองนะครับในพื้นที่ ยี่สิบหก ไร่นะครับแล้วก็จะนำเอ่อธีมของยานยนต์สมัยใหม่เนี่ยมาอยู่ในบูธนี้นะครับผมก็ยานยนต์สนามทดสอบของเราเนี่ยก็มีภารกิจในการที่จะสนับสนุนการทดสอบระบบอัตโนมัติในยานยนต์สมัยใหม่นะครับหรือระบบขับช่วยขับขี่ที่เราเรียกว่า เอ ดี เอ เอส นะครับเพื่อที่จะได้ส่งเสริมศักยภาพให้กับอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ไทยนะครับผม
อ๋อ แล้วอย่างบูธนี้ในวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็จะมีรถบังคับให้น้องได้ฝึกเล่นกันนะครับแล้วก็มีเกมเล็กๆน้อยๆนะครับเกมรถแข่งนะครับให้น้องได้
ค่ะ ทางด้านนี้เหรอ
ได้เล่นกันนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือจะมีของรางวัลให้น้องๆด้วย
มีของรางวัลครับใครชนะเอารถไปเลยครับผม
อ๋อ
แกแจกรถใช่ไหมพี่
แจกรถครับวันนี้เราแจกรถนะครับ
แจกเป็นรถเลย
แจกรถเลยครับ
รถใหญ่รถเล็กคะ
อ่ารถ
ขี่กลับบ้านได้เลย
รถรถเล็กๆนะครับแต่จะขี่กลับบ้านก็ได้นะครับผม
<laughs> แล้วก็หลังจากที่น้องๆได้รับรางวัลแล้วก็มาถ่ายรูปด้านนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีโพเดียมให้อยู่นะครับ
ดูด้วยค่ะคนกำลังเยอะเลยค่ะ
อ่ะด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
ธรรมย่า
อันนี้เป็นกิจกรรมทามิยาครับประกอบต่อทามิยาแล้วก็ให้น้องได้ทดสอบศักยภาพของรถทามิยาที่เขาประกอบขึ้นมานะครับผม
อ๋อถือว่าดีมากเลย อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
เหมือนเอาอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่นิกกี้
ใช่ครับย้อนวันวานของเรานะครับผม
<laughs> อ่ะแล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะ นอกเหนือจากจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ก็ยังได้รับความรู้กลับบ้านแน่นอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ อย่าง
ค่ะ
ธรรมยาเองก็จะมีกฎของฟิสิกส์อ่ากลไกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็จะบอกเขาว่ามันเป็นตัวอย่างของพวกเทสลา บี วาย ดี มันใช้เหมือนกันเนาะ มันก็จะเป็นรถที่เป็นสายทานใช้เขาเรียกอะไรเอ่อเฟืองขับเคลื่อน
อ๋อ ค่ะ
อ่า มันก็เป็นโมเดลที่จำลองขึ้นมา เราเอาอดีตกลับมาให้เด็กๆได้เห็น เพราะเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักธรรมยาค่ะ มีแต่รุ่นเรารู้จักใช่ไหม
<laughs> ใช่ เคยเล่นอยู่ตอนเด็กแต่ก็สมัยแบบประถมอะไรอย่างงี้เนาะใช่
อ่า นั่นแหละ อ่านั่นแหละแล้วก็เอาย้อนกลับมาเด็กเขาก็ให้ความสนใจ ตอบรับที่ดี
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะที่เรียกได้ว่านะคะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมบูธนี้นะคะก็เหมาะมากๆสำหรับน้องๆนะคะที่ชอบแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนเนาะในเรื่องของพลังงานนะคะ
ใช่แล้ว อ่า ความเร็ว
ความเร็วนะคะใครที่แบบชอบก็สามารถมาบูธนี้ได้เลย อยากจะให้เชิญชวนน้องๆสักเล็กน้อยค่ะ
ใช่ อ่าก็สำหรับน้องๆนะคะที่ชอบความเร็วนะคะอ่าชอบความเร็ว อยากรู้ว่ากฎฟิสิกส์นะคะรถยนต์มันวิ่งยังไง แล้วก็อยากรู้ว่าสนามทดสอบขับขี่อัตโนมัติไร้คนขับมันเป็นยังไงบ้าง กลับมาดูที่บูธนี้ได้เลย เราแจกรถนะคะวันละเป็นพันคันเลยทีเดียวนะคะ มารับรถฟรีได้เลยเล่นฟรีรับรถฟรีรับขนมฟรีค่ะ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้และคำแนะนำต่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะมาถึงนะคะ อีกหนึ่งบูธกันบ้างดีกว่านะคะ จะบอกว่าเรามาพูดถึงความเร็วกันแล้วนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาที่บูธนี้ได้เลย แต่ถ้าเราพูดถึงความเร็วแล้ว แน่นอนนะคะเขาก็ต้องมาควบคู่กับในเรื่องของ innovation นะคะหรือว่านวัตกรรมนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนว่า innovation ของเรานะคะก็ได้แบบไปไกลมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ จะไกลแค่ไหนแล้วก็ innovate กันอยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะได้รู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นบูธของเราค่ะ ชื่อว่าบูธของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ นะคะ ปีนี้ค่ะเรามาในธีม เอส โฟร์ ไอ Learning Mart นะคะ หรือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่เราจะมีถึง สิบสี่ เครื่องมือกันเลยทีเดียวที่จะชวนน้องๆค่ะ มาสร้างนวัตกรรมกันค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามนิดนึงละกัน นวัตกรรมคืออะไรคะ
อ่าสำหรับนวัตกรรมนะคะ จะประกอบด้วย สาม ส่วนสำคัญหลักเลยนะคะ ก็คือความรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คุณค่าอ่ากว่าจะออกมาเป็นนวัตกรรมสักหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีความรู้นะคะ ในการจะผลิตสิ่งประดิษฐ์สักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งใหม่ รวมถึงมีคุณค่าคำว่ามีคุณค่าเนี่ยคือสามารถแก้ปัญหาหรือว่าช่วยเหลือคนในสังคมได้ด้วย
โอ้ก็ถือว่านะคะหลายคนที่อยากจะทราบว่านวัตกรรมคืออะไรนะคะก็นี่เลยทั้ง สาม อย่างทั้งความรู้ความคิดสร้างสรรค์และคุณค่านั่นเองนะคะอ่ะอยากจะรู้เพิ่มเติมเหลือเกินนะคะว่าบูธนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้างและมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจค่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
โอเคขออนุญาตนะคะ
ค่ะ สำหรับบูธของเรานะคะก็คือบูธของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนาะในปีนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเรามาในธีม เอส โฟร์ ไอ Learning Mart นะคะ เราจะมีเครื่องมือหลักๆค่ะ ชื่อว่า STEAM for Innovator ซึ่ง STEAM for Innovator เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสร้างนวัตกรรมเลย
ค่ะ
นะคะ และสำหรับในบูธของเรานะคะ ปีนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเรามีบอร์ดเกมให้เล่นด้วย
อา
อ่าสามารถมาท่านนี้ได้เลยนะคะ
ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าทางด้านนี้ก็จะเป็น
อ่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเกม Waste Town ค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่น้องๆนะคะ สามารถมาเล่นนะคะ เพื่อฝึกดูต้นทางกลางทางปลายทางนะคะ การจัดการขยะค่ะ
ก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความรู้เสริมสร้างทักษะได้เป็นอย่างดีด้วยแล้วก็ได้ความสนุกสนานด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกเกมหนึ่งนะคะ สนุกสนานไม่แพ้กันเลย ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
อ่าด้านนี้เลย
อ่าสำหรับเกมนี้นะคะ ชื่อว่าเกมกาดเชียงไฮ้นะคะ กาดเจียงไฮ้คือส่งตรงจากเชียงรายเลย จะเป็นเกมที่น้องๆค่ะ สามารถมาลงพื้นที่นะคะ แล้วก็เลือกสรรจะทำนวัตกรรมจะทำธุรกิจยังไงให้เราอ่ะได้ผลประกอบการได้มากที่สุด และมีประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็จะมีหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ กาดเจียงไฮ้เนาะ
อา
อันนี้นะคะและไม่ได้มีเพียงแค่บอร์ดเกมเท่านั้นนะคะสำหรับน้องๆ
ค่ะ
หนูๆ ตัวจิ๋วเนาะเราก็มีด้านนี้เลยค่ะ เป็น virtual learning station
ค่ะ
นะคะ ให้กับน้องๆ ได้ลองเล่นนะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นเกมที่น้องๆ สามารถมาเล่นได้เป็นเกมจับคู่นะคะ ระหว่าง user นะคะ กับตัวนวัตกรรมเราจะใช้นวัตกรรมอะไรและส่งผ่านสื่ออะไร
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ เรายังมี วี อาร์ นะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ น้องๆ จะชอบมาก ตอนนี้จอดับอยู่นะคะ ก็จะเป็นวี
<chuckles>
อาร์ ทางด้านนี้เลยนะคะ
อาก็จะเป็นแบบเกมใช่ไหมภาพเสมือนจริงให้กับน้องๆได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วเหมือนเสมือนว่าน้องๆ ได้อยู่ในโลกนี้เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งเกม
ยังมีอีกโอ้โฮเยอะมากเลย
ยังมีอีกมีเกมเยอะมากนะคะ ก็คือด้านนี้เลยขออนุญาตนะคะอ่าสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกม สิบห้า keywords นะคะ ซึ่งเอ่อสิบห้า keyword เนี้ยก็จะเป็น keyword ที่อยู่ในเนื้อหาของ STEAM for Innovator เลย ตรงนี้ค่ะเราก็จะให้น้องๆอ่ะได้เดาว่าในแต่ละคำเนี่ยมันอยู่ใน stage ไหนของ สี่ stage
ค่ะ
นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรามีบูธของเด็กๆเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อาใช่
บูธนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เรามียกระดับครูผู้สร้างนวัตกรอ่ะก่อนที่จะไปถึงนวัตกรรมเนี่ย เราจะต้องมีนวัตกรเป็นผู้สร้างนวัตกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องมือที่บอกว่าเป็น learning mart เพราะว่าเรามีถึง สิบสี่ เครื่องมือเลยนะคะ ตรงนี้คุณครูก็สามารถมาดูได้นะคะ แล้วก็สำหรับคุณครูที่เข้ามาเนี่ย เราก็ให้หนังสือกลับไปด้วย
ก็คือแค่เข้ามาเหรอคะก็คือให้หนังสือกลับไปเลย
ใช่แค่เข้ามาแล้วก็มาฟังนิดนึง เรียนรู้ว่าเอ้ยเครื่องมือเรามีการทำงานยังไง ถ้าคุณครูสนใจค่ะ
ค่ะ
คุณครูสามารถเอากระบวนการตัวนี้ไปใช้ได้เลย เพราะเราไม่ได้แค่ให้แค่หนังสือแน่นอน แต่เราให้วิธีการสอนเข้าไปด้วย
โอ้โฮสุดยอดมากเลยจริงๆนะคะคือถือว่ามาแล้วก็ได้ทั้งคุณครูผู้ปกครองนะคะแล้วก็น้องๆด้วยจริงๆนะคะ
อะค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อาไปดูทางด้านหน้ากันดีกว่านะคะทางด้านนี้ค่ะคืออะไรเอ่ย
อ่า
นะคะ
ขออนุญาตนะคะ อันไหนกันไหนก่อนอันไหนก่อนโอเค
อ่าตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้
บางคนเนี่ยบางท่านสงสัย เอ็น ไอ เอ คืออะไรอา
อ่า เอ็น ไอเอ นะคะ หรือว่าย่อมาจาก National Innovation Agency นะคะ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ เราก็ทำงานเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม รวมถึงการสร้างนวัตกรที่จะเป็นคนสร้างนวัตกรรมในอนาคตต่อไปด้วย
โอเคนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้
นะคะ
เราไม่ได้แบบว่ามาไลฟ์กันเฉยๆ หรือมาให้ข้อมูลความรู้อย่างเดียวนะ
อ่า
แต่ทุกๆไลฟ์ของเรานะคะมีการแจกของกันด้วย อยาก move ไปด้านนู้นไหม
ค่ะ
หรือว่าอยากจะอยู่ด้านนี้ เออเดี๋ยว move ไปด้านนู้นดีกว่าก่อนที่จะตั้งคำถามกัน
อ่า ได้เลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องรูบี้เนี่ยอยากจะแจกของรางวัลนะคะให้กับน้องๆ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ขอหนึ่งคำถามนะคะที่จะมาถามท้ายไลฟ์นี้เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็รางวัลของเราเนี่ยจะเป็นหมวกและกระเป๋านั่นเองค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆที่อยากได้หมวกและกระเป๋านะคะสำหรับคำถามจากพี่ๆจาก เอ็น ไอ เอ เลยนะคะถามค่ะว่านวัตกรรมคืออะไรคะ
จริงหรือเปล่าคำถามง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายแค่นี้เลยค่ะ
นวัตกรรมคืออะไร ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ทราบคำตอบกันแล้วก็พิมพ์คำตอบกันเข้ามาเยอะๆ เพราะว่าอยากแจกกันจริงๆนะคะพิมพ์กันเข้ามาเลย ซึ่งแน่นอนนะคะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ เราก็จะเลือกผู้โชคดีนะคะ ที่ตอบคำถามถูกต้องนะคะ แล้วก็ได้รับของรางวัลไปนั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ แน่นอนค่ะว่ากิจกรรมแชร์ and Share ของเราก็ยังคงอยู่นะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้เราเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปนะคะที่ Facebook นะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมแชร์ and Share ค่ะ เพียงแค่ถ่ายรูปตัวเองนะคะ ลงไปในคอมเมนต์ค่ะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สิบแปด นาฬิกาเราจะมีการสุ่มผู้โชคดีในการแจกรางวัล และรางวัลใหญ่ของเรานั่นก็คือน้องลาบูบูนั่นเองอยู่ด้วยกันไหม สิบแปด นาฬิกายังอยู่ด้วยกันนะอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะฉะนั้นนะคะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ขออนุญาตให้สิทธิ์ผู้ที่อยู่ภายในงานนี้เท่านั้นใครที่ไม่ได้อยู่จะถือว่าสละสิทธิ์ทันทีนะคะ ยังไงแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะผู้เชี่ยวชาญค่ะที่มาให้ความรู้คำแนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ให้เราได้รู้จักในเรื่องของนวัตกรรมมากยิ่งขึ้น รวมถึงสามารถต่อยอดในอนาคตได้อีกด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมนะตอบคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าอยากแจกจริงๆค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เนาะนะคะกับการไลฟ์สดดีๆแบบนี้พร้อมกับความรู้นะคะแล้วก็คำแนะนำดีๆแบบนี้จากผู้เชี่ยวชาญ รอติดตามกันนะคะว่าดิฉันจะพาทุกท่านไปชมบูธอะไรกันต่อนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรสนุกๆที่น่าสนใจค่ะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ